กรวมอบนะคะ อบชีสสดค่ะ ก็จะมีมันฝรั่งชีสสด แล้วก็บวบ มีเกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกนะคะนำไปอบค่ะ อันนี้อบสุกแล้วค่ะ ก็จะมาแป๊บเดียวนะคะ อบสุกแล้ว อันนี้คือผักรวมค่ะ ผักอบชีสสดค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นผักสลัดค่ะ มาแป๊บเดียวนะคะ ผักอบชีสสดค่ะ ผักอบชีสสดค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่คือผักอบชีสสดนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นผักค่ะ นี่ผักอบชีสสด เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จะมาแป๊บเดียวค่ะ มาแป๊บเดียว ก็จะมีมันฝรั่ง มีบวบ มีชีสสดนะคะ มีเกลือพริกไทย น้ำมันมะกอก แล้วก็นำไปอบในเตาอบค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ผักอบชีสค่ะ อร่อยค่ะ มันจะมีกลิ่นของนม มันจะเป็นกลิ่นของนมสดค่ะ มันจะมีรสหอม อร่อย ยายจุ้ยชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ก็จะมาแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องรีบออกไปข้างนอกค่ะ มาแป๊บเดียว ขอบคุณยายจุ้ยชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาย้อน ที่เข้ามาย้อนภายหลังให้ ขอบคุณทุก ทุกคอมเมนต์แล้วก็ไลค์แล้วก็ที่มาย้อนให้ภายหลังค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้คือ ผักอบชีสค่ะ ก็จะมาแป๊บเดียวนะคะ ขออนุญาตลงก่อนค่ะเพื่อนๆ อันนี้ผักอบชีส อันนี้จะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศกรีซค่ะ ผักอบชีสเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อ ก็จะมีรสชาติอร่อย มันจะมีกลิ่นของนมค่ะ กลิ่นของนมแล้วก็ ถ้านำไปอบรวมกับผักมันจะเป็นรสชาติ กลมกล่อมอร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะคุณยายจุ้ยคุณยายจุ้ยชาแนลขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ทวด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณคุณ ลื่นความ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณลื่นความนะคะ ขอบคุณยายจุ้ย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขออนุญาตลงก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาแค่5 นาทีค่ะ ครบ5 นาทีก็ขออนุญาตลงก่อนนะ เพราะว่าต้องรีบไปทำธุระค่ะ มาแป๊บเดียว ขอบคุณคุณลื่นความ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามาย้อนให้ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นผัก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย